น้ำบ๊วยจ้า น้ำบ๊วยดอง หวานหวานเค็มนิดๆ หอมน้ำผึ้ง เย็นชื่นใจ แก้กระหาย แก้เจ็บคอ ช่วยระบบย่อย กรดไหลย้อน นอนบ่หลับ สมดีเนาะค่ะเนาะ ที่สำคัญคือแซ่บค่ะ อร่อยค่ะ น้ำบ๊วยจ้า น้ำบ๊วย ยากแท้เดะการอัดคลิปนี่ <laughs> Hello Hi บ่ได้มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินดอกค่ะ จะมาเฮ็ดแนว อั่น แก้เจ็บคอ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการระบบย่อย ระบบย่อยอาหาร มีของดีใกล้ตัวอยู่ก็บ่มากินแหม นี่ฉันหมักบ๊วยไว้ กระปุกนี่ประมาณห้าปีแล้วบ่ อันนี้เป็นม้วยดอง บ๊วยพะนะ ม้วยพะนะ บ๊วย บ๊วยดอง สั่งบ๊วยมาแต่ทางเหนือแล้วก็เอามาดองไว้ ดองในตัวนี้เป็นน้ำ เป็นเกลือกับน้ำตาล เป็นดองเค็มดองหวานผสมกัน สีก็จะบ่ค่อยงาม แต่ถามว่าแซ่บบ่ มันจะเค็มๆนัวๆเดะ นี่ ขึ้นไลฟ์ดู๋ดู๋ เว้าดู๋ดู๋ อัดคลิปหลายหลาย คอแห้งคอเจ็บนี่ นอนบ่หลับอาหารบ่ย่อยนี่ บ๊วยดองช่วยได้นะคะ อย่างของคนญี่ปุ่นเขาจะถือว่าเป็นยานะ มีสรรพคุณทางยาเด้อค่ะ วันนี้จะมาทำน้ำบ๊วยน้ำผึ้งกัน ทำน้ำบ๊วยน้ำผึ้งกัน ผู้ใดมีบ๊วยก็ไปเอามาเฮ็ด ผู้ใดบ่มีก็ไปซื้อมา ไปซื้ออยู่ตลาดมา หรือไผสิไปซื้อบ๊วยกินก็ได้ ใส่บ๊วยดองสองลูกค่ะ สองลูก รสชาติสามดีกว่า สามดีกว่า มักนัวๆ รสชาติมันก็จะออกแบบ ฉันดองแบบเค็มๆหวานๆนะคะ ดองแบบเค็มหวาน บางคนเขาจะดองหวาน ดองเค็มแยกกันไป แต่ฉันดองทั้งเค็มทั้งหวานเลยนะคะ นอกจากดองแบบนี้แล้วฉันก็มีดองกับอัน <laughs> ดองกับอัน อันนั้นนำ <laughs> สองซาวนำ <laughs> แบบนี้นำ อ่า ใส่บ๊วยลงไปแบบนี้นะคะ ใส่บ๊วยลงไปในแก้ว โอ๊ย ภาษาเฮ็ดบ๊วยก็มาสอนกันเนาะ บ่แม่นดอก หมู่เจ้าอาจจะลืม ลืมว่ามีของดีของแซ่บกินได้จั่งซี้นะ กินได้แบบรักษาสุขภาพ บำรุงสุขภาพ ช่วยในเรื่องของการระบบย่อย การคลายเครียด การนอนหลับ ที่สำคัญคือมันแซ่บ มันแซ่บ อืม ก็จะใส่น้ำร้อนลงไป ก็จะใส่น้ำร้อนลงไป มีน้ำผึ้งนำ น้ำผึ้งมียี่ห้อตั้งห่างๆ อืม นี่จะใส่เป็นน้ำร้อนลงไป บ่ต้องใส่เกลือ เพราะว่ามัน มันเค็มอยู่แล้ว อืม อ่า ละลาย ละลายพะนะ บี้เพิ่น บี้ให้เพิ่นแตกกับน้ำร้อนจั่งซี้เด้อค่ะ อุ๊ย แมลง แมลง <laughs> แมลงบ่ได้กินน้ำผึ้ง บัดนี้ไผบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่ แต่ฉันน่ะจะมักหวาน ฉันติดหวานฉันจะใส่น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งยังไงก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราเลย นี่ใส่น้ำผึ้ง โอ้ เป็นคนที่มักน้ำผึ้งนะคะ ลูกก็มักน้ำผึ้งค่ะ โอ้ หวานโพด หวานโพด อืม หวานโพด หวานโพด อืม ลูกก็ชอบน้ำผึ้งนะ ชอบน้ำผึ้งกันทั้งบ้านเลย สาวๆนี่สิติดรสชาติการกินมาจากแม่ อืม นี่ก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปแบบนี้ นี่ค่ะ อู้ มันก็จะเยิ้มสิ อืม สีอาจจะบ่งามคือเขาดองขายเด้อค่ะ เพราะเราดองเองเนาะ แล้วก็หลายปีด้วยกระปุกนี้ห้าปี อืม ผสมแบบนี้แล้วแม่นบ่ เติมน้ำลงไปอีกนิดนึง น้ำร้อนค่ะ เติมน้ำร้อนลงไป เขาบอกว่าวิตามินซีถึงน้ำร้อนมันจะสูญเสีย มันจะสูญเสียความเป็นวิตามินเนาะ อืม บ่เป็นหยัง <laughs> ขอมันแซ่บก็พอ อืม ชิมดู อืม แซ่บแซ่บ อุ๊ย เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำแข็งก่อนเด้อ ฉันเอาน้ำแข็งมาใส่ก่อน หาข้าวหนึ่ง อ่ะ ฉันมาแล้ว ฉันได้น้ำแข็งมาแล้ว ฉันได้แก้วงามมานำ ฉันจะใส่แก้วงาม ภาชนะก็สำคัญด้วยค่ะ <laughs> ในการทำให้อร่อย ผลิตภัณฑ์หรือว่าอาหารเราจะอร่อยอยู่ที่ภาชนะด้วยเด้ ใส่น้ำแข็งลงไป เราจะกินแบบเย็นด้วยค่ะ ใครจะกินแบบอุ่นก็ได้เนาะ ถ้าคอแหบคอแห้งก็กินแบบอุ่น ถ้าอยากให้สดชื่นค่ะ สดชื่น เฟรช ก็กินแบบเย็นๆนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไป อ่า เสร็จแล้วก็ นี่ค่ะ น้ำบ๊วยค่ะ น้ำบ๊วยของเรา น้ำบ๊วยของเรา น้ำบ๊วยน้ำผึ้งนะคะ ไม่ได้บ๊วยธรรมดาเด้ บ๊วยน้ำผึ้งเด้นี่ อืม ก็ใส่แก้วลงไปจ้ะ แบบนี้เลยนะจ๊ะ อืม อืม เอ้ย มีความ มีความทำหก <laughs> มีความทำหก ก็จะใส่เนื้อบ๊วยลงไปด้วย อืม ใส่เนื้อบ๊วยลงไปด้วยนะ อืม น่ารักตะมุตะมิ ขออีกจังหน่อยเนี่ย ฉันมักเถอะเด้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวฉันจะตกแต่งตัวนี้ก่อนข้าวนึง นี่ เอาหน่วยมันมาจังสิ แล้วก็มาเสียบไม้จิ้มแขวสิ วางสิ นี่ ว่าแต่ละตกบ่ได้บ่อยู่ นี่ เฮ็ดร้านเหล้ามาก่อน <laughs> บ่ได้บ่ เออ ทำร้านมาก่อน อืม ใส่ดอกไม้นิดนึง ดูบ่ อืม เบื่อว่างนะ อืม เบื่อว่าง เบื่อว่าง เห็นไหมคะ ได้นะ น้ำบ๊วยนะ ได้แล้วเด้นี่ เห็นบ่ พัดลมกับปิวเวินๆอยู่ ชิมค่ะ ชิม ชื่นใจ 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 ดอกไม้ไม่อยู่พี่ ลูกบ๊วย อืม มันจะชุ่มคอนะคะ หวานเค็ม ฉันดองเองเนี่ย อืม ฉันดองเองแล้วค่ายเม็ดครับ อันนี้สั่งมาดองเอง สั่งบ๊วยมาดองเองเลย อ่า เนี่ยนอนบ่หลับก็ซอยให้นอนหลับได้ ช่วยให้นอนหลับสบาย ซอยในเรื่องของพวกระบบย่อยนะคะ ระบบย่อย คลายคงคลายเครียดหยังก็ว่าไป ที่สำคัญคือมันแซ่บแหละ ฉันบ่ได้ซีเรียสหรอก ในสรรพคุณความเป็นยาอหย่างไร <laughs> บ่ค่อยได้สนใจ สนใจคือมันอร่อย <laughs> อืม ลองเฮ็ดกันเบิ่งนะคะ ลองทำกันดูจ้า น้ำบ๊วยจ้า น้ำบ๊วยเย็นๆชื่นใจ เนาะ หวังว่าสิมักเด้อค่ะ หมายถึงว่ามักน้ำบ๊วยน่ะค่ะ <laughs> บ๊วยแบบอื่นก็มีเด้ <laughs> ผู้ใดสนใจ บ๊วยดองแบบสองเศร้าก็มี <laughs> เอายื่นมือมาก่อน ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ